นะครับพบกับ EP นี้นะฮะ FC ก็จะกิจกรรมเนาะ
ตังค์ใช่ไหมเอานี่ด้วยเอากล่องดินสอด้วยแล้วก็กระเป๋าที่มีตังค์ก็
FC นะครับ
ใส่ไปเลยเป็นคู่ๆไป
ก็เป็นคู่ๆนะ FC
สองคนที่ชนะก็ได้พิเศษหน่อย คนที่เหลือก็ได้ขนมเหมือนกัน เตรียมขนมไว้ทั้งหมด20ชุดนะ แต่จะได้พิเศษคนที่ชนะจะได้พิเศษอยู่ ได้คู่กันหรือยังคะตรงร่มๆนะคะตรงร่มๆกล้องเยอะๆก็ให้น้องๆเขาอยู่นะคะเพราะว่ามันร้อนเวลาเล่นกระโดดเหยียบอย่างเงี้ยมันจะ แต่ก็ระวังลื่นลูกรังด้วยนะทุกคน
บรรยากาศนะครับเริ่มแล้วนะฮะ
เราไอศครีมขยับไปนิดนึงค่ะขยับไปนิดนึงนะให้เด็กๆเขาได้เล่นเกมนั้นนะคะยูทูบเบอร์ช่วยกันเคลียร์ด้วยดูพื้นที่ด้วยนะคะ เราจะให้เด็กเล่นในร่มนะเพราะว่ามันร้อน เอามาอยู่กับลุงไม่ใช่เหรอ มาอยู่กับลุง
ขอบคุณเจเล็กบางพีนะครับสำหรับไอศครีมนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
เจเล็กบางพลีนะฮะเหมาไอศครีมอีกพันหนึ่ง
ไอศครีมมาเพิ่มนะครับไอศครีมมาเพิ่มนะครับ
ไอศครีมมาเพิ่มแล้ว
มาเพิ่มมาเพิ่มมันเพิ่มเรื่อยๆ
อันแรกเป็นของแม่นกนะครับขอบพระคุณแม่นกกับนะครับเจเล็กบางพลีนะครับที่มอบไอศครีมนะครับ
จับคู่กันให้แน่นนะคะต้องเหลือลูกโป่งไว้นะ แต่ละคู่ต้องเหลือลูกโป่งไว้
โอ้โห
ลุงมาให้แอดมินอธิบายกติกา
เราเจอด็อกเตอร์แล้วนั่นไงเราเจอด็อกเตอร์แล้วเอ้าเราเจอคุณหมอ
เราต้องเหยียบ ของคนอื่นให้ได้
นั่นไง เอาเจอตำรวจนั่นไง
ไม่ใช่เปล ฮะ บอก ฮะ มองว่ารางวัลตอนนี้เพราะว่าเกมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว ไม่เหงาเพราะเดี๋ยวได้เกมอยู่ลูกโป่งเขาก็จะเปิดเพลงหรือจะเปิดเพลงจะได้ยินเสียงไหมล่ะมันก็เสียงดังสิเขาคุยก็ไม่ได้ยินสิ
แจกลูกโป่งยังไม่เสร็จเลยเมื่อไหร่จะได้เหยียบเนี่ยอยากเหยียบแล้ว
ไปอยู่บางไผ่บางวัน เพื่อยัง เอาเปิดเพลงไทยบ้านนอกเหรอ เบาๆอันก็บอกเขาแล้วกันเปิดเพลงอะไรเบาๆเพราะป้าก็ไม่ใช่วัยรุ่นเลย
ก็มีนะไอติมเนาะสนับสนุนนะครับ
ต้องเบาๆ เอาไม่ต้องขึ้นมาบ่อยมาก แม้พอเฮ็ดเวียกละอืดอืดมันหาเปิดเพลงให้อยากเต้นอยากเต้น มันน่าไดเนาะ นะได้คู่กันยังเดี๋ยวต้องร่มขยับให้น้องๆเขาด้วยนะคะเพราะว่าจะให้น้องอยู่ในร่ม ประท้วงก็ออกจากพื้นที่ได้เลย ประท้วงเก่งค่ะเจ้านี่ เปิดเพลงคอเบาๆเปิดเพลงไทยบ้านนอกสักเพลงที่น่ะอะไรนะ อะไรนะลุงพลลุงพลน่ะ ฮะ
ครับสวัสดีครับ
อาสางวาเนี่ยลูกถุงขยะไปเลย
ครับผมยืมมาครับ
เดี๋ยวเตรียมรางวัลไว้นะทุกคน
ติดลิขสิทธิ์ผมเปิดเสียงยาวๆเลย ยาวๆเลยเนาะ
ฮะ ไม่ใส่แล้ว แล้วไลฟ์สดเป็นอะไรไลฟ์สดอ่ะ ขอพยางไงสดพยาง ให้แกะไฟ ไม่ใช่ไวไฟแต่ตรงนั้นมีไวไฟอยู่นี่
นั่นยังไงกันดีๆนะ
ค่ะ
พี่น้องกันอย่าง
ถ่ายเป็นคลิปก็ได้ไลฟ์กี่ถึงชั่วโมงหรือยัง บอก เออ
มีลูกเสือมาด้วยโอ้
อยู่ตรงที่เขาไม่ให้
มีลูกเสือมา
ไฟ
มีลูกเสือมา
มันไม่เป็นไรมันอยู่มันก็มา
ว้าว
เฮ้ยเราเจอด็อกเตอร์อีกแล้ว
อะไรนะ
มันจะได้เห็นไงตอนนี้มันอยู่ไกล
ด็อกเตอร์เร็วด็อกเตอร์
หรอ
ได้คู่กันหรือยังคะ
นั่นไง ครับ
อย่าลืมนะกติกาคือต้องเหลือลูกโป่งไว้ที่ข้อเท้านะเหยียบของเพื่อนแต่ของเราห้ามแตก
คุณหมอลูกคุณหมอ คุณหมอลูกคุณหมอ
บ่าวนกก็มา
แพทย์หญิงกับนายแพทย์โอ้สาธุ
สวัสดีครับพี่บ่าวนกนะคนหล่อพระเอก MV มาแล้ว
โอ้นี่อันนี้นักเรียน หนีเรียนมาป่ะเนี่ย ฮะ หนีเรียนมา
อืม
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรม ใหม่ๆในพื้นที่นะคะที่เรา จัดขึ้นเพื่อ เด็กๆนะคะความสุขเล็กๆน้อยๆในพื้นที่เราเนาะ เราไม่ได้อยู่ในเขตเมืองนะคะเราก็มาเที่ยวใกล้ๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ถ้าใครแบบ อยู่บ้านใกล้ๆก็แวะมาเที่ยวได้มาทำกิจกรรมกับเราได้นะวันนี้วันเด็กนะคะวันนี้วันเด็ก
เราก็เป็นเวทีนะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยหมดนะคะจะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่นะวันนี้คือจะแก่ๆก็จะปล่อยหมดเลยนะ
มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
โอยังโอยัง
ไทยกว่า
ทั้งหมด10คู่นะคะ10คู่
ไทย
ยูทูบเบอร์ช่วยกันตรวจสอบช่วยหน่อยนะ
ผู้ไทย
โอเคไหม แล้วก็ออกมากว้างๆให้น้องเขาอยู่ในวง
ก็จะเป็นเกมนะ FC
เราจะเปิดเพลงอะไรดีให้เขาเต้นให้เขาเหยียบลูกโป่งเนี่ย
พ่อลุงพล คนสกล นคร
ไม่ต้องจาก
ถิ่นฐานแรงนอน
ไม่ต้องบินจร
นำนกไรรัง
บ่ลืม FC
เป็นที่ลุงพล
ลุงพล ทุกคน
เพลงมา
มาเป็นแห่งใจ
พร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยังแอดมิน
ขอบคุณจากใจเด้อ
พร้อมแล้วลุยเลย
ลุยแล้ว
ขอบคุณจากใจ
ใครจะเหลือใครจะไปใครจะอยู่
ไอ้รู้บ้างไผเป็นไผไอ้รู้บ้างไผเป็นไผเอา ไอ้รู้บ้างไผเป็นไผเอาไม่ได้ห่วงลูกโป่งแล้วห่วงรองเท้าเอา โอ้ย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  ยังอีกยังอีก ยังไม่ ยังไม่หมดเอายังเอาเรียบร้อยเอา
คนเทือกเขาภูพาน
เอา เอา
น้องหานผาแดงนางไอ
เอาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป
เอาใคร
ให้ถึงฝั่งฝัน
ชนะใครชนะ
เอาเหลือกี่คนเอาเหลือกี่คน
จำปาดงเอามาโฮมกัน
เหลือกี่อันถึงจะชนะอันเดียวบ่
มาห่วมสร้างสรรค์พัฒนา
เหลืออันเดียวบ่
เขาขับมายัง
ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น
ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
ภูไทยสกล
มุมใครมุมมันแล้วกูไม่เข้าแล้วกูไม่เข้าแล้วกูโดนเหยียบไม่เอาแล้ว
เด้อ เรือ ภูไทยสกล
เอา
เด้อกุดเรือ
เอาสังวนท่าทีแล้วไม่เข้าแล้วเอ้ยไม่เข้าแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เบาลูกเบา ไม่เข้าแล้วเป็นไงแล้วเอ้ยเอ้ย
ครบ20ไหม
อ่ะ
ให้เขาขึ้นมาที่เวที
มีผู้ชนะ 3 คน
ให้เขาขึ้นมาเอานะ นับมาออกมา20นับมา20
มีผู้ชนะ3คน
แยกไว้เลย
เพลงจบก็ โอ้ยเดี๋ยวจะพ้นกันนี่
พร้อมขนมนะ คนถุงนึงใส่ขนมแล้วก็ไอ้นี่นะ
ลมพัดวนคือฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนา ภูผาเหล็กไฟ
เปรี้ยวเปรี้ยวมาหาป้าหน่อยแป๊บนึง
จากมาด้วยความอาลัยมาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง ลมพัดแหงหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลคนพัฒนาเป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน YouTube ทุกคนอาสาเบิกโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน
น้ำมนต์ไม่เล่นเกมกับเขาอะลูกน้ำมนต์
พวกเขาทุกคน รักสามัคคีพวกเขาทุกคนรักสามัคคี
ฮะ
อ้าว
อ้าวกินกันไม่ลง
ป้าแตนพอแล้วลูกพอแล้วลูกโอเค
เสมอกันเหรอ
ปรบมือลูก
โอเค อ่ะ
ปรบมือครับไปเวทีแล้วลูก
คะ งั้น
ผาแดง
โอเคค่ะ stop เพลงแป๊บหนึ่งค่ะ
ชัยพลป้าแตนเคียงกาย
มาทั้งหมด 20 คนที่เมื่อกี้เลยนะ
คนที่เล่นเกมเมื่อกี้ไปข้างหน้าเลยลูกคนที่เล่นเกมเมื่อกี้นะลูกนะ
ฟังฟัน จำปาดงเอามา
โอเคประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ชะลอชะลอค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ห่วมสร้างสรรค์
ผม